สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอยินดีต้อนรับ สมาชิกใหม่ของชาวราชมงคลตะวันออก วันนี้เรียกได้ว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราได้มาพบเจอกันนะครับ กว่าทุกคนจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยทุกคนต้องพยายามพอสมควรนะครับ และได้เลือกในสิ่งที่เราอยากจะมาเป็นสมาชิกของราชมงคลตะวันออกในที่นี้ สถานที่นี้นะครับต้องบอกได้ว่าเรามีความพร้อมที่จะพัฒนาพวกเราทุกคนนะครับ ที่จะให้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่จะให้องค์ความรู้ใหม่ ๆ แล้วก็ให้แนวทางในการดำเนินอาชีพในการดำเนินชีวิตนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องบอกว่าด้วยปรัชญาของมหาวิทยาลัยของเราก็คือการเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติคำว่าบัณฑิตนักปฏิบัติคือเรียนได้เรียนเก่งที่สำคัญปฏิบัติเป็นปฏิบัติได้ดีนะครับ ซึ่งหัวใจหลักของทางมหาวิทยาลัยของเรา จริงๆก็คือตัวนักศึกษานั่นเอง นักศึกษาคือหัวใจที่เราจะต้องดูแลนะครับ เป็นหัวใจที่เราพยายามจะทุ่มเทนะครับ ใช้องค์ความรู้ใช้ความสามารถของอาจารย์ เจ้าหน้าที่สายสนับสนุนทุกๆคน ตลอดจนรุ่นพี่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ที่จะช่วยกันบ่มเพาะ ช่วยอบรม ช่วยสั่งสอน ช่วยการสร้างประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับตัวนักศึกษา ผมหวังว่านะครับในตลอด 3 ปี 4 ปี 5 ปี นะครับ หรือตลอดไป เพราะว่าของเราเนี่ย เรียกได้ว่าจะเป็นสถาบันบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต การที่เราได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชมงคลตะวันออก เราก็จะเป็นชาวราชมงคลตะวันออก ตลอดไป นะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จ และก็ได้สิ่งดีๆ ได้ประสบการณ์ดีๆ จากทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ที่เราทุกคนครูอาจารย์ทุกคนพร้อมที่จะมอบให้พวกเรา นะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนวันที่เราได้เป็นบัณฑิต นักปฏิบัติในนามของราชมงคลตะวันออกครับ ยินดีต้อนรับ นักศึกษาทุกคนนะครับ